ตัวนี้ปลาอะไรลูก
ปลาจีนครับ
โอ้ใครเป็นคนหว่านได้
ตาครับ
ก็กิจกรรมขายปลานะครับ ก็เป็นมติของชุมชนนะครับ ก็คือเรามีการประชุมประชาคมว่าเราจะขายปลาเนาะทีนี้ก็มีผู้มาประมูลเอา ก็ตกลงกันอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับ ก็ทีนี้เจ้าของที่ประมูลเขาก็มาแบ่งขายเป็นปันเป็นหว่านแหเป็นเพลงเนาะครับ
ก็หลายพื้นที่ครับจากบุรีรัมย์ครับ ศรีสะเกษ โดยมากมาจากบุรีรัมย์มาเยอะมากครับแต่ในจังหวัดของเราก็คิดว่าคงจะมาทุก อำเภอทุกๆอำเภอนะครับเพราะว่าจังหวัดของเราก็มีอยู่สิบเจ็ดอำเภอก็มามาทุกอำเภอครับ มาส่วนเยอะมากจังหวัดของเราครับ
เราได้อะไรไหม
ไม่ได้อะไร ได้แต่หอย
เหรอ อืม ตัวนี้เขาเรียกหอยอะไรลูก ถามยายดิยาย ยายเขาเรียกหอยอะไรยาย
บางคนเขาก็เรียกหอยทรายบางคนเขาก็เรียกหอย
หอยกระปุก
หอยขยู
บางคนก็เรียกหอยทราย
แล้วไปทำอะไรกินครับ
หอยตายแล้ว
ผัดเหมือนกันเนี่ยผัดเหมือนหอยลายเนี่ยผัดใส่ใบบางเอ้ยใส่ใบกะเพราโอ้ยใส่ใบนั่น
โหระพาป่ะ
เออโหระพา
เก็บอะไรครับเนี่ย
หอยครับผม
ไหนหวานเนี้ยได้หอย
หอยเอาปลาด้วยหอยด้วยครับ
อ๋อ
ปลา
วันนี้ได้เยอะไหมครับวันนี้
วันนี้ได้ สี่ห้าหกตัว
โอ้
กำลังมีปลาตัวเล็กๆครับ
ถือว่าคุ้มไหมครับวันนี้
ตัวนี้ ไม่ต่ำกว่าสิบสองอ่ะ
เราหวานเองเลยใช่ไหมตัวนี้
เอาได้ ปล่อยมันหรอก มันเยอะอยู่แล้ว ตัวนี้ตัวนี้มันหกกิโล รู้สึกว่าหว่านแหวันนี้ก็ คือว่าดีมากได้ความได้รับความนิยมอย่างสูงเสียงส่วนมากที่เซียนปลาทุกท่านที่มาหว่านวันนี้นะครับเขาก็ชื่นชม ก็ด้วยความยินดีนะครับสำหรับเซียนปลาทุกท่านนะครับ ครับทุกเพนะครับโอเคครับได้ปลาอยู่ครับ ก็วันนี้สำหรับวันนี้ก็ไซส์ใหญ่ที่สุดก็อยู่ที่ สิบสองกิโลจุดสองครับ เมื่อวานนี้สำหรับเมื่อวานนี้ ก็ไซส์ใหญ่ที่สุดก็ สิบหกกิโลจุดเก้านะครับ
เอาหนึ่ง
จะใช้เวลาสี่ปีนะครับเพื่อไม่ให้ เซียนปลาทุกท่านที่มาหว่านแล้วไม่ไม่ผิดหวังครับคือปลาใสใสแบบนี้แหละครับ ก็สิบกิโลขึ้นไปครับไซส์ปลาครับโดยมากจะเป็นปลาจีนครับกับปลากระโห้ เมื่อกี้เมื่อเช้านี้ก็ปลากระโห้ก็สิบสองจุดสองเนาะ ปลากระโห้ ใหญ่ที่สุด สำหรับวันนี้ครับ
น้ำหนักสูงสุดของเรา <laughs> อ่ะตอนนี้น้ำหนักสูงสุดของเราอยู่ที่ สิบสองกิโลจุดสองนะครับเป็นปลากระโห้นะครับ อ่ะ
ชุมชนก็ให้ความร่วมมืออย่างดีเป็นอย่างดีครับ อีกเร็วๆนี้ไม่กี่วันนี้ครับจะ ปรึกษาคณะกรรมการลงบ่อนี้เพราะว่าบ่อนี้ สำคัญมากครับบ่อนี้ครับ มันมีอยู่บ่อหนึ่งครับสำคัญมากครับ ก็คิดว่าถ้าตกลงกันได้ก็ ตัวที่ใหญ่ที่สุดก็ประมาณสามสิบกว่ากิโลครับปลายปลายเดือนหรือจะ มีการ ประชุมคณะกรรมการก่อนว่าจะเอายังไงจะเอาเท่าไหร่คือว่าเราต้องคือว่าเราลงบ่อหนึ่งแล้วเราต้องลงให้หมด ทีนี้เราก็ปล่อยโอกาสไปอีกสี่ปีนะครับ
ขาย ขายจ้าขาย
แล้วก็เงินที่เราได้เราก็เอามาพัฒนาของหมู่บ้าน ที่ล่าสุดนี้ก็คือทำกรงรอบศาลาเพื่อป้องกันของวัวควายที่มันจะเข้าไปไปขี้ข้างในอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ใช้ในกิจกรรมของหมู่บ้านอย่างมีเวรยามเงี้ยครับก็จะใช้เงินตัวนี้มามาใช้ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ในกิจกรรมของประเพณีต่างๆก็จะใช้เงินของ กองกลางหมู่บ้านตัวนี้ครับผม
รายได้ส่วนหนึ่งผมก็จะเอาไป บำรุงพัฒนาและก็ซื้อลูกปลาและพันธุ์ปลามา อนุรักษ์ต่อไป